ดำพร้อมบ่คนเขาที่หวังดีล่ะเขาบอกมาเขาเฮ็ดได้ผล
โอ้
เขาทำแล้วมันได้ผล
ทำแล้วได้ผล
ไม่ได้ไปซื้อยากผมปลูกอันแนวปลูกผมอะบ่ต้องไปซื้อ
ย่าทำไมไม่แนะนำ
เออ
ฮะ
สรุปแล้วก็คือ
เดี๋ยวให้ ย่าบอกว่าทำก่อนแล้วก็ตอนนี้ย่ายังไม่ได้มีเวลาทำเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านไปทำก่อน
เออย่ายังอยู่ในขั้น เอาขั้นตอนแรกเนาะอันนั้นสามงา
เออนั่นสามใบ
สามกิ่ง
ใบกิ่งแหลมๆแล้วเราก็เอา
อันแหลมๆอันนั้นก็
หัวหอมมาหกหัว
หกหัว
หอมแดง
แม่ลืมคิดพ้อ
สับ
แล้วก็
ไปเอายอดอัน
แหลก
สับแหลกๆแล้วก็ต้มใส่กัน
นั้นก่อนไปเอายอดทับทิม
ๆผู้หญิงผู้ชายถ้าผมน้อยอ่ะทำได้หมดมันจะ
ไปอยู่บ้าน
ต้มเฮ้อคือหมายถึงว่าคน
โป่ง เอา ไปต้มเอาน้ำหยอดเอาน้ำหยอดจักหน่อยให้มันเป็นโคลิโคลิคือสมมุติว่าคือน้ำแชมพูเฮานี่ล่ะพอดีแล้วมันสิเป็นคือน้ำซ้ำน้ำแชมพูเฮานี่เฮาก็เอาไปใส่ขวดไว้ยามนั้นเฮาก็มาเปิดขวดสระซุเที่ย
โอ้ โอ้
ให้มันเป็นสระถิ่มไว้จัก20-30 นาทีเราก็ล้างออก
ครับ อืมเอ้า
บัดนี้มันบ่ได้ผลฉับพลันปานใดดอกเราก็ต้องใช้เวลา ห้าเที่ยหกเที่ยไปเดี๋ยวมันสิโป่งขึ้นมาเอง
ไอ้คันมันได้ผลอีหลีจักเที่ยก็ต้องเฮ็ดเด้
เฮ็ดตั่ว เฮาใดก็เฮ็ดได้ผลแล้วผมดำพร้อม
โอ้ ปาดเอาจัดไปซั่น
ผมจะดกหนาเลย เขาบอกว่าอย่างนี้
โอ้
เลยเห็นผมผู้ใหญ่บ้านมันบางไปแล้วเนี่ย
<laughs>
มันโหงมันห่างอยู่กลางๆนี่
เอ้าพอพาเป็นเด้
เออมันก็อยู่ที่เรารักษาดูแลเอาล่ะ
โอ้ติ
มันก็บ่ได้กรรมพันธุ์ปานใดดอกอยู่ที่ดูแลถ้าเราดูแลดีมั้นก็ดก
โอ
นี่ล่ะที่เขาบอกมานี่มัน
โอ้แสดงว่า
จะโป่ง
อันนี้ความรู้ดีๆจากคุณแม่
เออแม่น
โอ้
มันถูกกัน หนังหัวเราแล้ว อันส่วนเนี่ยส่วนยาสองอย่างเนี่ยมันสิโป่งไปนำเรื่อยๆเราก็พยายามเบิ่งเวลาเราหวีผมมันสิเป็นเหมือนผมน้อยสั้นขึ้น
อื ม ครับ
ถ้ามันโป่งไปนำนี่
โอ้
เราหวีขึ้นมามันก็สิดีดปิ้งขึ้นมา
ห่วย จะบ่ได้นับเส้นไว้ก่อนบ่ฮึ
ดีดปิ้งขึ้นมาเอาไปมาผมดกปกไหล่เลย
โอ
ดำพร้อม
้
ผมดกดำด้วย
ห่วย
ไม่ได้ไปซื้อยามาย้อม
ผมดกปลูกได้ก็สิบ่ได้ไปอยู่นำทีมงานมีแดนบ่
เออ นั่นล่ะ
<laughs>
เวลาหวีผมแสกกลางนี่เราก็หวีไปปกหม้องมันเดินไว้
โอ้ยเนาะ
คนจะมันต้องรู้จักเซฟ
โอ้
จักเซฟผมให้เลาเดะซุมเขาเป็นช่างนี่เขาเซฟผมให้เลาเดะจากมันเดินนี่เขา
แม่ไปเดินหาโทรศัพท์ แม่ลืม
โอ
สิปลายตรงนี้มาใส่นี่
้ บ่ให้มันเดินน่ะ
เออบ่ให้มันเดินเขาสิยก
ลืมอยู่ซ้ายพะนะไปห้อง
เอาฟังเอาเด้อ
ขึ้น
ตัดขายของ
ช่างเด้อ
ช่างเขาเฮ็ดให้ได้บอกว่า ปลายหอนหม้องมันอั่นบางๆให้พ่อแหน่เอาหม้องมันหนาๆไปใส่เขาสิเซ็ตให้เราเดะเซ็ตผมให้พ่อแหน่ช่างเขาจะรู้เองไม่ปล่อยให้เดินอย่างนี้หรอก
มันบ่
มีแต่คนบ้านเราเนี่ยทำไม่เป็นมีแต่คันว่าหวีก็หวีมาแตบแหมบจั่งซี้
อืมนั่น โอ
หวีแตบแหมบมั้นก็บ่หล่อบ่ยกตั่ว
เห็นแล้วนี่ก็เฮ็ดเป็นหลุมเอิกเมิกอยู่นี่เนาะก้มลงไปกับเอ๊ะ
เลาก็ปล่อย ให้เหลี่ยมก็เหลี่ยมอยู่หั้นแหละ หวีแต่ทางหน้าซื่อๆแหมปึกแหม
อันน่ะ
แต่ย่ายังเฮ็ดเป็นเดะย่า
โอ้
คันย่าสิหวียกขึ้นเอาหวีไดมาไว้ถ้าใช้หวีไดมาพันขึ้น
เห็นบ่
ต้องม้วนทีแรกม้
ห่วย
วนใส่เอากิ๊บ
มีบ่
เอาบ่เอามีคันเขาบ่มีม้วนเขาก็ ยีเอา
น่ะเห็นบ่ของแท้เห็นไหมมาตรฐานเห็นบ่
เนี่ยเขาสิยีมาปกหม้องมันเดิน เนี่ย
ฟังเอา
เขาจะเซตเป็นเด้เซตผมเนี่ย ช่างเขา โดยตรงเนี่ยเขาจะเซตผมเป็นบอกว่าเซตผมให้พ่อเนี่ยลูกอย่าให้เอาหม่องหนาๆไปปกหม่องเลื่อนๆอย่าให้มันเห็นหม่องเลื่อนเขาจะทำให้เลย
โอ้
แล้วเขาก็ยกทรงข้างหน้าด้วยมันจะดูดีบ่แม่นว่าสิหนีบหวีไปมันจั่งซี้มันก็เป็นแตบแมบตัวเนาะ บ่ยกแหม
อิหยังว่าแตบแมบ
มันก็แตบแมบไปนำน้อยนี่
ภาษาอีสานวรรณคำคำว่าแตบแมบ
บัดนี้ก็สิมาฉีดตั้งแต่สเปรย์ให้เรามันก็แตบแมบนำนี่นำนั่นมันหัว
แม่นเอ้า
มันก็บ่ยกตั่ว
คือเว้าถูกแท้
เอาบ่ถึงจั่งใดย่าเคยเฮ็ดย่าก็เป็นแต่งทรงเป็นแต่กี้ย่าก็เป็น้ช่างเสริมสวยคือมีพื้นฐานเดะ
โอ น่า เห็นไป
มีพื้นฐานนะได้เรียนอยู่นะจ๊ะ
เนี่ย น่ะ
อีหลีแล้วบ่แม่นเว้าเล่นเดะนี่เว้าจริงเดะนี่
โอ้ เว้าด้วยความ
ตัดเล็บก็ทำเอาเองเนี่ย สมมุติว่าทุกวันนี่ถ้าย่าไม่อยากไปทำอยู่ร้านย่าก็ทำเอง ตัดให้มันสวยๆแล้วก็มาทาเอง
โอ้
สวยกว่าอยู่ร้านอีกอยู่ร้านเขาไม่สวยเด้เขาสิทำตรงๆวัยรุ่นเขามักตรงๆทุกมื้อแต่ย่าบ่มักย่าสิมักโค้งสวย
เขาบ่เฮ็ดสวย เป็นไหน
นิ้วน้อยๆทาแล้วก็สวย
เน้ย
ยามฟ้อนก็อรซอนอ้อนแอน
เนี่ย
พู้นเห็นบ่พู้นฟ้อนเป็นพร้อม
สรุปแล้วคือมื้อนี้ มาให้ความรู้ตัวนี้
แม่น
มามีแนวมาบอกตัวนี้
แนว ใดดีๆก็สิบอกลูกบอกเต้านั่นล่ะ
ครับ โอ้
เราก็เคยประสบการณ์มาก่อน บ่แม่นว่าสิโคโลเคเลมาเดะ
น่ะ
ย่าก็เกิดหลายปีแล้วย่าก็รู้ความรู้ที่มีประสบการณ์อันที่ไปทำอยู่ร้านเนี่ยอยากสบายเฉยๆเราเลยไม่อยากทำอีกถ้าทำเองสวยกว่าอยู่ร้านอีกค่ะ
คน
อีหลี
โอ้สิบ่เป็นแตบแมบเชื่อ
บางเทื่อเฮาเฮ็ดเองนี่ไปร้านช่างเสริมสวยเขาว่าเอาช่างใดเฮ็ดให้ ก็เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดเอา โอ้ก็เราก็เป็นช่างตัวละเนาะช่างยังอายเลยทำ
อย่ามาเถียงสร้างเด้อก็สิว่าเด้เนาะ
ว้ายช่างอย่ามาเถียง อันนี้แม่ก็จะบอกเขาว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะเซตขึ้นยกสูงๆอย่าให้มีหัวเดิน
โอ้ยเว้าแล้วครับใช่ล่ะเดี๋ยวไปตัดต้น
มาเฮ็ดเอาติล่ะเฮ็ดเอา
สิไปหาหัวหอมกับต้นนั้น
เฮ็ดแล้วมื้ออื่นเช้าก็สาเลย
ว่านหาง
ว่านหางจระเข้สามอันสามใบ
โอ้ยจัดไป จัดไป
ตัดมาเลยใบน้อยใบใหญ่
อยู่หน้าบ้านลุงเฒ่ามีอยู่
แล้วก็มาขูดเนื้อมันออกแล้วก็เอาหอมแดงปอกทางนอกมันออกจักหน่อยแล้วก็สับมุนๆๆๆแล้วก็ไปต้มเลย ต้มใส่หม้อต้มใส่ถ้วยน้อยก็ได้
ครับ
แล้วก็น้ำหยอดจักหน่อยให้มันเปื่อยเข้ากัน
บัดใครอยู่ว่าต้มใส่หม้ออยู่บัด
ใส่อีหม้อน้อยหม้อน้อยเขาเราจะแลก็เอามาต้มมันลวกก็ได้มาคั่ว้
โอ
คั่วแล้วก็เอาน้ำหยอดอย่าให้มันไหม้หยอดไปเรื่อยจนว่ามันมุนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ให้มันเย็นแล้วเอาใส่ขวดไว้ขวดที่เป็นแชมพูเก่านั่น
ครับ
เอาปะเปิดแชมพูอันขวดน้อยๆเป็นแชมพูเก่าเราก็เอาไปใส่ไว้ใส่ไว้บัดพอมันเย็นยามมื้อเช้าเราก็เอามาสา
ครับ โอ้
สระทุกวัน สระทุกวันเลยจะได้ผล
โอ้
สระทุกวัน วัน
วันปกติ
วันละครึ่งชั่วโมง วันละ 20 นาที
บักโดนนี่ตัว
20 นาที ปล่อยไว้ก่อน อย่าฟ้าวไปล้างออก เพราะว่ามันสิกินหนังหัวเฮาเด้
ครับ
มันสิเกิดโป่ง มันสิโป่ง มันสิกินหนังหัวเฮาแล้วมันสิโป่ง เขาว่าบ่แม่นว่านี่ ดกแล้วก็ดำพร้อม
โอ้ย
มันสิทำคือผมธรรมชาติ
เว้าแล้วก็สิไปหาวัตถุดิบก่อน
ไปเฮ็ดโลดวัตถุดิบ เฮ็ดเลย
ครับ
ได้ผลแท้แน่นอน
แม่นบ่
100%
โอ้ย แสดงว่าให้เป็น
เขาบอก เขารับประกันมาแล้ว
<laughs>
ให้คุณแม่ทำเลย ข้อยก็เลยคิดพ้อหัวผู้ใหญ่บ้าน <laughs> กับแม่เนี่ย แม่กำลัง
โอ้ยนะ
ผมแม่กำลังบางเลย เห็นไหม ผมแม่กำลังโลนกำลัง
จั่งแม่นคิดฮอดลูกก่อนหมู่เนาะ เรื่องมัน
เออ
ผู้ใหญ่บ้านนี่ยังบ่ธรรมดาอยู่เด้
บัดนี้ บัดนี้แขกหลอดกำลังสิบางอีก
เอ้า
แม่เป็นเบิดเลย
ดกๆ นี่กำลังสิบางอีก
เอ้าพอว่าเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดก่อนหมู่ คันได้ผลนี่ต้องบอกน้อง
โอเค เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจัดสรรก่อนหมู่เลย
บางบ่
ป้าอำนาจบ่ทันได้บาง
กำลัง
กำลัง คันหวีบ่ถืกความนี่บางเลย
เขาบ่ได้ใส่ความคิดหลาย ก็เลยมา เอา ว่ากันไป เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบก่อนบัดนี้ ขอบคุณครับคุณแม่
สับมุนๆ เอาเนื้อมันขูดออกสามใบ จั่งไปขั่ว ขั่วไฟอ่อนๆ อย่าเฮ็ดไฟแฮง มันสิไหม้ ขั่วไฟอ่อนๆ แล้วก็น้ำหยอด ขั่วไปเรื่อยๆ จนว่ามันเนื้อ
พ่ออยู่หน้าบ้านนี่แล้ว
เออ นี่อยู่บ้าน บ้านนี้ก็มีบ่อึดนี่ บ่ได้หายาก
บ้านหางจระเข้กับอยู่ครัวนี่แหละ
เฮาว่า อันนี้เฮาบ่ได้ไปซื้อยาก อยู่เฮือนไผก็มี เขาบอกมาแล้ว
เอา โอเค โอเค ครับผม
พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งนะคะว่า เอาไปสระมาแล้วผลลัพธ์สิเป็นแบบใดเนาะค่ะ คันมารอบหน้านี่โผขึ้นดำนี่แสดงว่าแม่นแล้วนะคะ
ไว้ บอกต่อๆ กันไปเนาะ มี